สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแคมค่ะ มีดแคมมีดปาดตาล มีดขอปากนกแก้ว ค่ะ มีแต่เหลี่ยมงามๆมีแต่อันงามๆพี่น้องเอ้ยด้ามไม้ประดู่มาเบิ่งอันแรกกันเนาะค่ะ มาเบิ่งมีดแคม มีดแคม สองจุดห้าคูณสิบสี่ นิ้ว สองจุดห้า คือความกว้าง สิบสี่ นิ้วคือความยาวราคา เก้าร้อย บาท อันนี้ เก้าร้อย บาทเด้อค่ะพี่น้องบ่แพงราคาหลักร้อยด้ามไม้ประดู่ไม้ประดู่งามงามพี่น้องเบิ่ง งามงามอันเพิ่นอยากได้หัวแบบนี้ไหมค่ะ แคมเพิ่นเอาหัวเพิ่นบ่เอาหัวแหลม เพิ่นอยากได้หัวม่นกับบ่ม่นคักดอกค่ะนี่ เพิ่นอยากได้หัวนี่แบบทรงแบบนี้เพิ่นเอาทรงแบบนี้มาให้เนาะ นี่เพิ่นสั่งสองรอบแล้วนี่ เพิ่นบอกว่า เอาหัวแบบนี้บ่ต้องการหัวแหลม ยายนงก็เลยจัดให้ค่ะพี่น้องนี่ สองคูณสองจุดห้าคูณสิบสี่นิ้วราคาเก้าร้อยบาท มาเบิ่งทั้งสัน มาเบิ่งทั้งสันนี่ค่ะพี่น้อง สัน หกมิล งามงามเพิ่นบอกว่าตีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตีเลี้ยวเลี้ยวไปทางปลายคือหางหนูเพิ่นว่า พี่น้องมาเบิ่ง งามสะอ่อนไหมค่ะพี่น้องเป็นตาใส่ดี นี่เอาต่อมามาเบิ่งมีดปาดตาล อันนี้มีดปาดตาล สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด คือความกว้างยาวสิบสองนิ้ว อันนี้สิบสองนิ้วราคาแปดร้อยบาทนะคะ ราคาแปดร้อยบาทเด้อค่ะราคาหลักร้อย ราคาถูกถูก มาเบิ่งสัน ห้าถึงหกมิล นะคะมาเบิ่งทางสัน ด้ามไม้ประดู่ พี่น้อง พี่น้องก็เห็ด เอ๊ะ สั่งแบบใดก็ตีให้แบบนั้นแหละค่ะพี่น้องยายนงตีตามสั่ง สั่งมาแบบใดก็ตีให้แบบนั้นมาเบิ่งปากนกแก้วมีดขอปากนกแก้ว สองจุดห้าคูณสิบ นิ้ว สองจุดห้าคูณสิบ นิ้ว สองจุดห้า คือความกว้าง สิบ นิ้วคือความยาวราคาสี่ร้อยบาทดำบ้องค่ะ เพิ่นบอกเอาบางๆนี่ค่ะ เอาบางๆเด้อยายยายนงก็จัดให้ไหมค่ะ มึง มาเอาทรงนี้มีดขอปากนกแก้ว พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดแคมมีดปาดตาล มีดขอปากนกแก้วไว้ใส่โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง เบอร์นี้เบอร์ ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะ ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ ค่ะ สามารถรับชมในสองช่องทางทาง YouTube YouTube แล้วก็เพจทางเพจ Facebook เข้าไป ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่เด้อพี่น้อง นี่ยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อน สวัสดีค่ะ